เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอนตอนเข้าป่าสวัสดีครับผมชื่อว่าเอ็มผมนั้นทำงานอยู่ในเมืองและมีเพื่อนสมัยเรียนคือโอนและชัยแต่ทั้งคู่นั้นทำงานอยู่คนละที่กับผมนานๆเราจะได้เจอกันทีต้องบอกว่า เรานั้นมีงานอดิเรกเดียวกันคือการเดินป่าครับส่วนใหญ่เราจะเข้าอุทยานซึ่งมันก็พอได้อารมณ์แอดเวนเจอร์แต่มันก็เป็นที่ที่เริ่มมีความเจริญมันจึงไม่ตอบสนองความยากลำบากของพวกเราในเต็มที่สักเท่าไหร่นักซึ่งเร็วๆนี้เรามีแผนกันว่าจะไปเดินป่า ไฮไลท์ของครั้งนี้คือเจ้าโอนเพื่อนเลิฟมันบอกว่าครั้งนี้เราจะเข้าป่าจริงจังกันป่าแบบที่ไม่มีทางรถวิ่งป่าที่แบบต้องมีนายพรานนำป่าแบบที่ตอบสนองความยากลำบากลำบนของเราได้เป็นอย่างดีแน่นอนเราคุยกันในแชทกลุ่มบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้จนคืนนึกผมก็ได้ข้อความเชิญชวนจากเจ้าโอนว่าเฮ้ย hey, เพื่อนเอ็มเมื่อไหร่จะได้ลางานวะจะได้เข้าป่าสักทีกูรอจนป่ากูเหี่ยวหมดแล้วนะผมจึงตอบไปหาเงินก่อนได้ไหมวะช่วงนี้กรอบวะเจ้าชัย พิมเสริมขึ้นมามึงเป็นข้าวเกลียบหรือไงวะมากรงมากรอบชัยพิมตอบนั่นมันแค่งานนะเว้ยแต่นี่มันเที่ยวมึงเห็นงานสำคัญกว่าเที่ยวได้ยังไงวะดังนั้นมึงต้องเลือกเที่ยวสิวะมึงเชื่อกูผมนึกในใจทำเหลือใ,ใดที่เพื่อนบอกว่ามึงเชื่อกูนั่นแหละความมันไลไมาเยือนทุกที ในเมื่อถูกเล้าหรือขนาดนี้ไฟในการเดินทางผมมันจึงลุกฮือขึ้นมาตัดสินใจลางานเดี๋ยวนั้นเลยพยายามคิดเข้าข้างตัวเองเราไม่ได้อยากรวยเราอยากเที่ยวไปซะตอนที่ยังมีแรงดีกว่าเหมารถบัสไปตอนแก่ได้แค่ลงไปฉี่หรือว่า <ST AT> เมื่อนัดหม,มายวันเวลากันได้ก็นับถอยหลังรอวัน ระหว่างนี้เพื่อนโอนก็ทำการติดต่อพรานและลูกหาบอีกสองสามคนส่วนชัยก็แสกขึ้นมากลางกลุ่มแชทเฮ้ยง,ง,งานนี้มีเซอร์ไพรส์วะ่ะกูจะพาคนของกูไปด้วยอีกคนนะขอดีเธออยากไปด้วยเพิ่งจะเริ่มคบกันนะนะผมก็ไม่ได้คัดอะไรโอนยิ่งพิมพ์มาแนวขำๆ มึงเตรียมตั้งชื่อลูกมึงชื่อเดียวกับป่าที่จะไปได้เลยไอฮาเผลอไม่ได้มีสาวไม่ขาดเราต่างหัวเราะก,กันจนวันนัดหมายมาถึงเราได้นัดกันที่บ้านผมซึ่งรถผมนั้นเป็นรถโฟ h e วิ view, เพียงคันเดียวทุกคนจะเอารถมาจอดทิ้งที่บ้านผมและไปรถผม เวลาผ่านไปไม่นานชัยกับโอนก็มาถึงทั้งคู่มาด้วยกันมารถเก่งของโอนผมจึงถามเอา้าไอ้ชัยแล้วน้องคนนั้นของมึงละ่ะโดนเทตั้งแต่ยังไม่เริ่มทริปเลยเหรอวะชัยจึงตอบเอา้าไอ้หานี่ปากเสียน้ำมึงเขามาแต่กูเพิ่งคบกับเขาจะให้กูไปรับเขายังไงละ่ะ เกรงใจพ่อแม่เขาเว้ยเออน้องเขาบอกว่าเขาออกมาแล้วและเดี๋ยวคงจะถึงไม่นานพวกเราก็ได้ยินเสียงมอไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่งลั่นมาแต่ไกลและมาจอดที่พวกเราอยู่กัน เสียชัยบอกไงละมึงเท่ใช่ไหมละ่ะแม่นักบิดสาวของกูขอแนะนำให้รู้จักนี่คุณยาดาอนาคตแม่คนที่สองของกูเองผมได้แต่ตะลึงตาค้างกับคุณที่สุดจะยั่วยวนภายใต้ชุดหนังนั้น เธอถอดหมวกสะบัดผมสีทองปลิวสวยและหันมามองพวกเราแล้วพูดขึ้นอ้าวมาถ่ายบัตรประชาชนกันหรือไงเฮ้ยนานิ่งเป็นหุ่นเลยผมจนหัวเราะแก้เขินไปและชวนกันขึ้นรถเพื่อออกเดินทางจนมาถึงสุดชายแดนไทยเขมร านที่ว่าจ้างไว้ก็มารับตามจุดหมายพอดีพวกเราผมโอนชัยดาพราและลูกหาบอีกสองคนก็เดินทางมาถึงชายป่าพรานหอก็บริกรรมคถาทำพิธีเปิดป่าและนำทางเข้าป่าเดินกันอยู่ครึ่งวัน จากบ่ายจนถึงเย็นก็ตกลงกันว่าจะพักตรงนี้และด้วยความที่ยังอยู่ในเขตชายป่าไม่ได้ลึกมากคืนนี้จึงไม่ต้องทำห้างพรานหันมาก,กำชับถ้าเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มขนาดเท่ากระตายให้มองดีๆถ้าจะยิงมาเป็นสเสบียงอย่าใช้ปืน ใ,ใช้ธนูเท่านั้นถ้าไม่ใช่กระต่ายหรือสัตว์ที่คุ้นเคยบนโลกอย่ายิ่งเสียงคุณผู้หญิงอย่าดา่าส่วนขึ้นมาพลันซิโนโมอฟจากเดอะเอเลียนมันจะเดินพาเรตแถวนี้หรือไงวะมันต้องมีแต่สัตว์บนโลกอยู่แล้วล่ะนานพรานได้แต่ถอนหายใจ และไปก่อแคมไฟปิ่งยางจนอิ่มหนำและเข้านอนจนเวลาผ่านไปผมได้ยินเสียงเหมือนมีสัตว์เหยียบย่ำอยู่ร,บรอบๆและได้ยินเสียงลูกหาบสองคนคุยกันเป็นภาษาขเขมรน้ำเสียงตื่นกลัวผมจึงโผล่หน้าออมาหน้าเต็นท์และเห็นลูกหาบและอ้น กำลังมองสิ่งที่เคลื่อนไหวตะคุ่มตะคุ่มในพุ่มไม้มองไปที่เต็นท์ของพรานก็เห็นพรานค่อยๆโผล่นหน้าออกมาเช่นกันแต่เมื่อมองไปที่เต็นท์ของชัยและดากลับไม่เห็นหน้าของทั้งคู่แต่เห็นปลายของกระบอกปืนลูกดอกโผล่ออกมาแทน ลุกดอกพุ่งออกไปหาเป้าหมายอย่างรวดเร็วเสียงของสิ่งนั้นร้องดังออกมาเป็นเสียงยันยานเห็บพร่าของคนพร้อมกับเสียงของยาดาหรือดาที่ตะโกนออกมาว่าแม่นชิมหายเลยวะ่ะผมเลยพูดไปดาเธอยิงคนเหรอเฮ้ยไม่ไม เสียชัยบอกพวกเราเห็นมันเป็นลูกกลมๆก,กลิ้งอยู่ตรงนั้นนานแล้วประมาณลูกมะพร้าวอะไรนะเสียงพรานร้องถามขกคุณยิงอะไรนะโอ้ยลุงนี่แก่แล้วก็แก่เลยเหรอวะเสียงยาดาพูดก็บอกว่าลูกกลมๆไงเล่าจะไปตรัสรู้ได้ยังไงว่าตัวอะไร ก็อยู่ห่างขนาดนี้ตอนนี้สีหน้าของพรานไม่สู้ดีนักชิบหายแล้วกลิ่งดงพวกคุณยิงกลิ้งดงไม่ทันที่ผมจะได้ถามเจ้าของเสียงร้องก็โผลอ,ออกมามันมีแต่หัวกลิ้งมาหยุดอยู่ตรงหน้าเต็นมีลูกดอก ลูกลูกกตากลิ้งโดงมองมาอย่างแขนยาดาโดดออกมาจากเต็นท์พร้อมรีโหลดกระสุนมาสิวะไอ้เวนตะไลแม่จะยิงให้กลับไปไม่ถูกเลยพรานเรียบวิ่งออกไปห้ามและเอากิ่งไม้ที่ติดไฟลายกลิ้งโดงนั้น จนมันกลิ้งหายเข้าไปในป่าและรีบสั่งพวกเราเดินทางเดินทางเดี๋ยวนี้ไปไปตัวคนเดียวนะพอทนเราไปทํามันแล้วเดี๋ยวมันจะมาอีกหลายตนแน่ๆไปเพนสรุปค่ำคืนอันแสนสุขก็พังลงในตอนนั้น เราต้องจุดคบไฟเดินออกจากจุดนั้นทันทียังไปไหนไม่ทันได้ไกลลมก็พัดกระโชกเข้ามาฝาแลบฝาร้องพร้อมกับเสียงยันยานแหลมสูงหวิดวิวอะอะไรอีกวะเนี่ยเสียงโอนทารหอมพูดเจ้าป่าเจ้าเขาท่านไม่พอใจ เออกูก็ไม่พอใจเหมือนกันเสียงดา่าคุณหุบปากพรานหอบตะคอกอะไรวะมานอนดีๆไอ้กลิ้งโดงหาเหวไรนั่นก็มาหาถึงที่พอยิงไปจะมาไม่พอใจไรมายุ่งกับพวกเราก่อนนะเฮ้ยดา่าตวาดกลับพร้อมใส่ รานบนกูพาใครมาวันเนี้และตะโกนบอกพวกเราตอนนี้วิญญาณร้ายต่างๆผูกเจ้าป่าเจ้าเขาหลดปล่อยแล้วเกาะกลุ่มกันไว้นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นสายฟ้าที่แลบไม่ยอมหยุดทำให้เกิดแสนวูบวาบและทุกครั้งที่สายฟ้านั้นเกิดมันก็จะสาดไปตกกระทบร่างๆหนึง่ง ที่สูงช hey, e. e e ันลงเหนือต้นไม้เฮ้ยเชี่ยเสียงยาด่าเสียงอ้นร้องบอกเชี่ยที่ไหนเล่านั่นมันเปรตความบัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแซงมีเสียงกอยกอย ดังระงมมาจากทิศเหนืออะไรอะไรอีกวะเนี่ยผมร้องขึ้นมากองก้อยผีกองก้อย,ออยเสียงพรานบอกแววตาแดงก่ำเป็นคู่คู่ผุดขึ้นมาจากสมทุ่มพุ่มไม้กระโดดย่องแยงใกล้เข้ามาอย่าดากระโดดคว้ากระเป๋าของลูกหามขวาลูกสองแฝด แน่นอย่านะเสียงพารานร้องห้ามแต่ไม่ทันอย่าดา่าหันลูกซองแฝดไปทางกองกอยตนหนึ่งที่เข้ามาใกลและเหนี่ยวไกลเสียงลูกสองแฝดคำรามกลบเสียงผีป่าพวกนั้นกองกอยร่างนั้นกระเด็นไปพร้อมกับ อย่าดาเองที่เซกระเด็นออกไปเช่นกันเพราะแรงถีบของปืนเธอเซไปกระแทกต้นไม้เหล็กกลิ้งตกไปตามเนินดินไปกระทบกับก้อนหินเธอพยายามจะลุกขึ้นมาแต่ก็สุดลงไปและสรุปขาดทีทุกอย่างเงียบสงัดไม่มีเปรตไม่มีโกงกอย แต่เรื่องนาเศร้าก็เกิดขึ้นผีกองก่อยตัวที่สาวสวยสายห้าวของเรายิงไปนั้นตอนนี้กลับเป็นลูกหาบคนหนึ่งที่นอนตายอยู่กเราตะลึงสังเวยแล้วหวังว่าคงจะพอใจท่านแล้วไปเอานังตัวแสบนั่นขึ้นมา เราจะเดินทางจากป่านี้กันเดี๋ยวนี้ผมกับเพื่อนต่างพูดอะไรไม่ออกชัยรีบไปอุ้มยาดากลับมาและแบกกลับกันออกมาเมื่อออกมาพ้นป่าดาก็มีอาการเลื่อนลอยอารมณ์เสียตลอดพูดจามไม่ค่อยรู้เรื่องจนกลับมาที่เมือง จากนั้นสามถึงสี่วันผมก็ได้เห็นสิ่งที่น่าสยดสยองต่อหน้าต่อตาผมอีกครั้งเมื่อพวกเรานัดกันกินข้าวตรงร้านอาหารที่ติดกับสี่แยกและชัยนัดดามาด้วยแต่นั่นก็เป็นวาระสุดท้ายของแม่สาวบิกไบนั่น พวกเราเห็นเธอขี่มอเตอร์ไซค์ตรงเข้ามาด้วยความเร็วสูงแต่กลับรถที่มาจากอีกแยกชนอย่างจังเหมือนเธอไม่ได้มองรถฝั่งนั้นเลยเธอกระเด็นถลายไปกับถนน กลิ้งมาหยุดอยู่ที่หน้าร้านตรงที่พวกเรานั่งอยู่สิ่งที่เห็นคือสายรัดขางของหมวกไม่รู้มันเลื่อนไปอย่างไรไปรัดตรงคอแล้วสายนั่นก็เหมือนรัดแน่นขึ้นเสียงล็อกของหมวกเลื่อนเข้ามาเรื่อยอย,อยาดาเธอดิ้นทุรนทุรายสองมือพยายามถอดหมวกเต็มใบนั่งออก แต่ก็ไม่ออกจนเธอนอนบิดปลมากลิ้งไปกับพื้นมือสัตวรร์ริกจนสุดท้ายเธอก็แผล้ลาใช่ที่ได้สติก็รีบวิ่งไปถอดหัวน,นั่นออกซึ่งมันก็ไม่ได้ติดอะไรเลยแต่ก็ช้าไปเธอนอนตายตาเหลือไปก่อนหน้านั้นแล้วหลังจากวันนั้น กผมก็เจอเรื่องแย่ๆทั้งเรื่องหน้างานไปอีกหลายเดือนส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากทริปเที่ยวป่าคราวนั้นแต่ก็ต้องขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ไม่เอาชีวิตเราถึงตายเหมือนแม่ไบเกอร์สาวสุด้าวนั้นเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณเรื่องเล่าสุดหลอ จากคุณลิลลิตด,ด้วยนะครับ